และเมนูนี้มีชื่อว่าอะไรครับ
สปาเกตตี้3ชั้นสไลด์กะเพรากรอบค่ะ
มีวัตถุดิบอะไรบ้างครับผม
หลักๆเลยก็จะมีเส้นสปาเกตตี้
ครับผม
ครับ
3ชั้นสไลด์ค่ะที่ขาดไม่ได้เลยคือใบกะเพรา
ครับ อะไรเดี๋ยวเรายืนเป็น
แล้วก็ระหว่างต้มเส้นเนาะเดี๋ยวจะเอาหมูสไลด์มาหั่นให้ชิ้นเล็กลงหน่อยค่ะ
ครับ
พอดีคำพอดีคำ
พอดีครับ
ใช่ใช่ใช่ส่วนผสมก็จะมีซอสผัด
ซอสผัด
ผงปรุงรสพริกกระเทียมค่ะ
ผงปรุงรสพริกกระเทียม แล้วก็
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
ก็จะตักเส้นออกมาพักไว้ที่น้ำเปล่าพักน้ำเปล่าเสร็จแล้วเราจะเอาไปผสมกับน้ำมันมะกอกนิดนึงเพื่อความเงาของเส้นเติมน้ำมันนิดหน่อยเพื่อที่จะเอาไปผัด
อ๋อต้องนี่เอาใช้ไปผัดต่อ
กระเทียมกับพริก
กับกระเทียมต่อ
จะได้ไม่ไหม้ค่ะ จากนั้นจะใส่ใบกะเพราลงไปผัดค่ะ
คุณฟ้าครับคิดว่าจุดเด่นเรื่องรสชาตินี่อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงไหนเหรอคะ มันเริ่มตั้งแต่กระบวนการแรกเลยค่ะ
ครับผม
ใช้ไฟอ่อนในการผัดกระเทียมกับพริก เพื่อดึงความหอมของกระเทียมกับพริกมาให้มากที่สุด
เห็นไหมคะ
ครับผม
ซอสก็จะเคลือบตัวเส้นอย่างลงตัวเนี้ยแบบนี้คือเสร็จแล้วค่ะ
น่าทานมากๆครับ
อย่างที่คุณฟ้าบอก ซอสเนี่ยมันเคลือบเส้นหมดเลย กลิ่นกะเพราครบหมูสามชั้นดี
มาครับพี่ไผ่ผมอยากจะเห็นสูตรผัดกะเพราที่ไฟลุกแล้วครับโหคือกลิ่นตอนนี้ยอมรับว่าหอมมากกระเทียม
นะ ต่อมาก็คือพริกครับผม
ว้
เป็นพ
เป็น
า
ริก
พริกนะครับ
เติมความเผ็ดที่แน่นอนที่สุดครับผมพริกแห้ง
หา
คือใส่พริกแห้งเข้าไปด้วยเหรอครับ
จะหมดเหรอ
ใช่ครับ
คือโอ้โห
อาหาร เรียบร้อยสำหรับซอสผัดกะเพรา
โอเคครับ
ครับผม
เป็นซอสไว้ก่อน
เดี๋ยวเราเตรียมของแล้วมาทำผัดกะเพรากันครับ
โอเคครับผม
อ๋อโอเคครับ
กระเทียมเล็กน้อยครับต่อด้วยเนื้อ
กระเทียม อ๋อโหมาโอ้ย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 
ลืมบอกว่าไฟลุก
อ่า
<laughs> เราก็จะใส่ซอสกะเพราของเรา
ซอสที่เตรียมไว้
สูตรเด็ดของเรานะครับผม แล้วก็กะเพราที่เราเลือกใช้จะเป็นกะเพราแดง
ครับ
ซึ่งจะมีกลิ่นที่หอมให้กลิ่นของกะเพราได้ชัดเจนมากนะครับ
หอม
เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราไปใส่จานกันครับ
เรียบร้อยโอเคครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวผมจะเพิ่มให้อีกอย่างหนึ่งเป็นไข่ออนเซ็นครับผมเพราะว่าแฟนผมชอบกินไข่ออนเซ็นเราเลยเอามารวมกันเป็นสูตร
ฮะ มีออนเซ็นด้วย
อ๋ออย่างนี้เองขอลองเลยได้ไหมครับ
ของเราครับ <laughs> ได้เลยครับผม
ไม่ชัดอะ
อีกคำ ชัดไหม ชัดเถอะ
ผมรู้สึกพอใส่พริกแห้งไปอะความหอมของพริกแห้งโดดมาจริงๆครับ
แล้วหอมได้ด้วยกลิ่นกระทะที่ไฟลุกเมื่อกี้
พอกินคู่กับไข่ออนเซ็นกับไข่ขยี้ผมว่า texture คือแบบพอไข่ออนเซ็นมันจะมีความนุ่มๆ
ใช่ครับ
ไข่ขยี้จะมีความฟูๆหน่อยอร่อยอร่อยมากๆครับ
อร่อย